ธีคิดในทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเกี่ยวกับการเข้าถึงสื่อของคนพิการประเภทต่างๆค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบพระคุณคุณกรีนนะคะ moderator ของเรานะคะ ก็ขออนุญาตเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะของตัวเองเนื่องจากว่าเป็นคนพิการทางการเห็นเนาะหรือว่าคนตาบอดนะคะหลายๆท่านอาจจะพอรู้จักกันอยู่บ้างนะคะก็ ต้องขออนุญาตอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยคือมีโอกาสดีนะคะที่ได้มีไปโอกาสไปเรียนต่อที่ประเทศสหราชอาณาจักรนะคะคือณตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องการเข้าถึงสื่อของคนพิการเนี่ย ของเราเนี่ยจะเป็นเน้นของเรื่องแบบการศึกษาที่แบบถ้าเป็นคนตาบอดเราก็จะมีความท้าทายนะคะในการเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหรืออะไรต่างๆนะคะว่าทำยังไงให้มันเข้าถึงได้นะคะก็ค่อนข้างที่จะ มีความยากลำบากนะคะแล้วอาจจะไม่ต้องไปพูดถึงพวกสื่ออื่นๆอย่างทางทีวีนะคะในยุคเมื่อแบบประมาณ 10-20 ปีที่แล้วนะคะมันก็ ยังเป็นแบบไม่ได้ดิจิทัลด้วยเนาะในเมืองไทยนะคะแต่พอที่เรามีโอกาสค่ะไปเรียนอยู่ที่อังกฤษเนาะก็ได้ไปทำความรู้จักค่ะกับ เสียงบรรยายภาพนะคะต้องเรียนตามตรงว่าคือตอนแรกคือไม่เคยรู้จักเลยนะคะแต่ว่าเคยเป็นคนที่ชอบดูภาพยนตร์มากนะคะก่อนที่จะ คือตอนเด็กๆเนี่ยสายตาเลือนรางเรามองเห็นแล้วก็พอที่จะแบบโอเคเข้าโรงหนังไปเราก็ซื้อ พื้นที่ที่แบบใกล้ๆหน่อยแล้วก็เพื่อจะมองและอ่านตัวซับไตเติลอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมองไม่เห็นเนี่ยก็ทำให้เราก็หยุดกิจกรรมตรงนี้ไปนะคะแต่ว่าพอไปถึงที่อังกฤษนะคะเราได้เข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของสมาคมนะคะที่อังกฤษเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าอ้าวมันมีเสียงบรรยายภาพมันคืออะไรนะอ่านแล้วฟังน่าสนใจนะคะเขาก็เป็น DVD ตอนนั้นก็เลยไปซื้อลองซื้อ DVD มานะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าอ้อเสียงบรรยายภาพนะคะหรือเขาเรียก audio description เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะมันเจ๋งแฮะเพราะว่ามันทำให้เราเปิดฉากมาเราก็รู้เลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะณตอนที่แบบมันมีเพลงหรืออาจจะยังไม่ได้มีบทสนทนาเนี่ยตอนแรกถ้าเป็นคนตาบอดเราก็จะไม่สามารถดูได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็นอกจากaudio description นะคะเสียงบรรยายภาพเราก็ได้เห็นว่าทีวีที่อังกฤษนะคะเขาก็จะมีทั้งตัว เสียงเขาเรียกว่าคำบรรยายแทนเสียงนะคะหรือ closed caption นะคะที่เป็นตัววิ่งที่จะให้คนที่อาจจะไม่ได้ยินเสียงอย่างเงี้ยค่ะคนหูหนวกเนี่ยสามารถที่จะอ่านได้นะคะตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นนะคะว่ามันมีเกิดขึ้นแล้วเราก็แบบมันดีมากนะคะประกอบกับว่าตรงเนี้ยมันก็สอดคล้องกับข้อบทที่9นะคะของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการเนาะถ้าได้ฟัง session ก่อนหน้านี้เขาอะไรหลายท่านก็จะพูดถึงนะคะคือ Convention on the Rights of Persons with Disabilities เนาะ CRPD อะค่ะซึ่งตรงเนี้ยเราก็เห็นเลยค่ะว่าคือต่างประเทศเขาให้ความสำคัญนะคะในอเมริกาก็มีเองนะคะมีพวกจัดพวกตัวเรื่อง accessibility เหล่านี้นะคะเสียงบรรยายภาพคำบรรยายแทนเสียงล่ามภาษามือต่างๆนะคะเขาจัดให้แบบอยู่ในช่วงแบบ prime time ด้วยเนาะช่วงเวลาที่มีคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ได้เห็นว่า แม้กระทั่งสื่อที่เผยแพร่ผ่านช่องทางของเว็บไซต์ต่างๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างพอดแคสต์นะคะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นใช่ไหมเราจะพบว่าเราฟังพอดแคสต์กันเยอะใช่ไหมคะแล้วคนหูหนวกจะทำยังไงล่ะเพราะมันมีแต่เสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเขาก็จะแบบมี transcription เหมือนเป็นบทให้นะคะว่าโอเคคนที่ไม่ได้ยินเสียงก็อาจจะสามารถอ่านได้อย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งวิดีโอต่างๆคือบนเว็บไซต์ที่เป็นสื่อที่นำเสนออย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนเป็นตัวทางเลือกนะคะให้กับคนพิการที่อาจจะมีข้อจำกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นการเห็นการได้ยินนะคะก็เป็น audio description หรือ caption เหล่านี้นะคะหรือแม้กระทั่ง คนที่อาจจะมีความยากลำบากในการอ่านใช่ไหมคะเขาก็จะมีเป็นแบบว่าsimplify text หมายถึงว่าเป็นข้อความที่อาจจะง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้เราก็จะเห็นนะคะว่าในต่างประเทศก็จะให้ความสำคัญตรงนี้นะคะแต่ในเมืองไทยก็มีโอกาสว่า10 กว่าปีที่แล้วที่กลับมานะคะก็ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเองอะค่ะเราก็ได้เริ่มทำตรงนี้นะคะเรื่อง AD นะคะแล้วก็เราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากอเมริกานะคะมาช่วยอบรมให้กับผู้ provider ของเรานะคะคนที่ให้บริการในเมืองไทยต่างๆเราก็ขับเคลื่อนกันมานับแต่นั้นนะคะร่วมกับกสทช.นะคะแล้วก็มีโอกาสบนเวทีนี้ดีใจที่คุณทาง GDH ได้มานะคะเพราะ GDH เนี่ยแรกเริ่มก็เราก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยแล้วเขาก็บอกโอเคงั้นเราเริ่มทำนะคะกับ ตัวหนังที่ฉายไปแล้วออกทาง DVD ก็แล้วกันนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ย GDH เดี๋ยวคงจะได้เล่าให้ฟังนะคะว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับการที่จะมีโอกาสคนพิการได้มีโอกาสเข้าโรงหนังโรงภาพยนตร์ไปชมพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ GDH มีทุกเรื่องนะคะกับการที่ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์